โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 75 หมู่ 4 ตำบลทับตีเหล็ก อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี บริหารงานโดย นางสรวี ดอกกุหลาบ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ จากการดำเนินงานที่ผ่านมา โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล จังหวัดสุพรรณบุรี ได้ส่งเสริมความสามารถด้านกีฬา ดนตรี ศิลปะ และอาชีพ ให้กับนักเรียนพิการ และนักเรียนด้อยโอกาสอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการยกระดับให้กับนักเรียนที่มีความสามารถด้านกีฬา ดนตรี ศิลปะ และอาชีพ สามารถต่อยอดไปสู่ความสำเร็จในระดับภูมิภาค ระดับชาติ และนานาชาติ ตลอดจนปลูกฝังเด็กนักเรียนพิการ และนักเรียนด้อยโอกาสให้มีอาชีพ รักการทำงาน มีเจตคติที่ดีต่องานอาชีพที่สุจริตต่อไป โรงเรียนใช้หลักการดำเนินโครงการตามหลักวงจรบริหารคุณภาพ PDCA ในการขับเคลื่อนโครงการไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ โดยมีกระบวนการดังนี้ P Plan 1. ประชุมคณะกรรมการ 2. กำหนดหัวข้อการประชุม 3. ประชุมผู้เกี่ยวข้องเพื่อกำหนดรายละเอียดงาน 4. มอบหมายผู้รับผิดชอบงาน D. Do ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านกีฬา ดนตรี ศิลปะ และอาชีพ ตามแผนงานและตารางที่วางไว้ C. Check 1. ติดตามตรวจสอบการดำเนินกิจกรรม 2. ประเมินผลการดำเนินงานรายกิจกรรม 3. ประเมินผลการดำเนินโครงการ A. Action 1. สรุปรายงานผลการดำเนินโครงการ 2. ประชุมวางแผนเพื่อปรับปรุงแก้ไขตามข้อเสนอแนะ โรงเรียนได้รับความร่วมมือในการส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินโครงการจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนในจังหวัดสุพรรณบุรี ดังนี้ Special Olympics สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุพรรณบุรี กรมการจัดหางานจังหวัดสุพรรณบุรี ตลาดสามชุก วิทยาลัยสารพัดช่างบรรหารแจ่มใสจังหวัดสุพรรณบุรี ห้างสรรพสินค้าโรบินสันจังหวัดสุพรรณบุรี มูลนิธิคุณพุ่ม บริษัท MK Restaurant Group จำกัดมหาชน ร้าน MK สุกี้ ร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ ผลที่ได้รับ โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล มี Best Practice ที่เกิดจากการส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านกีฬา ดนตรี ศิลปะ และอาชีพ รางวัลและผลความสำเร็จที่เกิดจากการดำเนินโครงการ ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนนักกีฬา Special Olympics แห่งประเทศไทย เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา Special Olympics World Games Berlin 2023 ณ ประเทศเยอรมนี รางวัลเด็กดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐานจำนวน 247 คน รางวัลขวัญใจมหาชนวง Little Band จากการแข่งขันโครงการส่งเสริมกิจกรรมเด็กและเยาวชน การประกวดดนตรีโฟล์กซอง จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี